เออค่อยๆไล่ลมค่อยๆไล่ลมเออ มึงเป็นใครไว้ไอ้เหี้ย ทำไมรู้สึกว่านี่มันเหนือมันเหนือแบบเหนือขอบมันเหนือขอบอันนี้นิดนึงวะ
พี่ไมเคิลเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ เป็นตัวอย่างค่ะถ่ายรูปกับครอบครัวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีลิชี่สุดหล่อ สวัสดีค่ะ ก็
เชอเอมโกะค่ะ โปรโมทบูธ
อ๋อบูธของเรานะคะก็จะเป็นเกี่ยวเป็นไดอารี่นะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาอ่านกันได้
นะคะ
ใช่ใช่เป็นธีม cottagecore นะคะ
ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Even If นะคะ รักเลือกไม่ได้ค่ะ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อย่าลืม subscribe ที่ Richie Thitipat นะคะ ทิติพัฒน์ค่ะ
กำลังจะฉาย
โปสเตอร์
The Living Love Cell Phone ฉายอยู่นะคะตอนนี้
นี่ น่ารักไหม ก็มาดูกันได้นะ เราอยากเจอทุกคนเลย ก็เป็นเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เป็น ไอ จี your ivy grow dot diary นะคะ ไปดูกันได้นะ
แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นเป็นเป็นบูธจัดเพื่อโปรโมทเพจ Facebook More Than Manga นะครับ เล่าว่าแบบว่ามังงะมันมีอะไรมากกว่าที่คิดเป็นอะไรมากกว่าแค่แบบเรื่องของรับเด็กอะไรเงี้ย เราสามารถเรียนรู้ได้อะไรมากมายมากกว่าแค่แบบว่าความสนุกอะไรอย่างงี้ครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้เลย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฝาก Don and Fawn ด้วยนะคะ เป็น clothing brand ค่ะ ค่ะ
ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าช่องทาง ไอ จี Don and Fawn ค่ะ
ครับผม
Don แล้วก็ตัว X แล้วก็ Fawn ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ไม่เราเรามาถึงไฮไลท์ของเอ่อ งานแล้วนะฮะ บูธบูธไฮไลท์งานนี่ นี่ฮะ Even If แน่นอน อันอื่นไม่เกี่ยว หยอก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 เนี่ยนะ
Happy Day ดัน
ไหนฮะมีโปรโมทได้เลยโปรโมทได้เลย
สวัสดีค่ะ ผู้พุ่มกับค่ะ
อันนี้เอ่อ security ไม่เล่นกับกูเลย
สวัสดีครับ
โปรโมทโปรโมทงานหน่อยครับผม
อ๋อ งานของผมชื่อ Make Up or Break Up ครับ เป็นหนังเกี่ยวกับ relationship ของคนสองคนครับผม
ครับผมรับหน้าที่เป็นอะไรฮะงานนี้
เอ่อผมเป็นผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ครับ
ครับผม ก็ถ้าคนอยากดูหนังเรื่องนี้ติดตามได้ที่ไหนฮะ
ได้มีลงใน YouTube แน่นอนครับ มีทั้ง YouTube และ Facebook ครับผม สามารถติดติดตามดูได้ในทั้ง YouTube และ Facebook
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลิชชี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้ Richie fan meet นี่หว่าใช่ไหม
เออริชชี่
ผมให้โปรโมทงานตัวเอง
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ฝากฝากพวกเราเรื่องลาฟาร์มด้วยนะครับ
อะไรเนี่ย
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
มีมีติดตามได้ที่ไหนถ้าแบบมาดูที่เขาสัญญาไม่ทัน
อ๋อ ถ้าดูเท้าสามย่านไม่ทันติดตามอินสตาแกรมลาฟาร์มไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์เอาไว้ดูใน YouTube อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับไคเฟนครับ เป็นเพจเกี่ยวกับความรู้สึกแบบช่วงเวลาความยากลำบากชีวิตของวัยรุ่นครับ เป็นเพจที่ช่วยให้แบบเราสามารถแชร์ปัญหาระบายแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจกลุ่มแบบ target audience เราอะครับ พยายามที่แบบทำความเข้าใจให้คำแนะนำให้ข้อเสนอให้แบบทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นมากขึ้นครับ
ครับก็ติดตามที่ไอจีนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาร่วมงานในวันนี้เด็ก Media Com นี่ทำงานมาหนักมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ หนักมากๆ อันนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า Media Communication มีอะไรนะคะ ที่โปรแกรมเราสอนอะไรยังไงอย่าลืมมาร่วมงานวันนี้นะคะ งานเริ่มแล้วนะคะ จนถึงหกโมงไม่ค่ะทุ่มครึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็สำหรับงานมีเดียปีนี้นะครับ น้องๆเต็มที่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดบูธการทำหนังการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องๆตั้งใจทำกันขึ้นมานะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าในการมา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 รับชมมาเยี่ยมเยียนแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังมีของรางวัลคอยแจกด้วยนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับในการที่มาร่วมงานกับเรา แล้วก็ทำ evaluation form กับพวกเรานะครับ ก็ ต้องบอกว่าน้องๆปีนี้คือสุดยอด ทั้งปี สี่ ทั้งปี สอง ที่ที่คอยกันช่วยทำงานนะครับ ของพี่ๆปี สี่ นี่ผมยืนยันได้เลยว่าเขาลงแรงลงใจ ลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีเพื่อ thesis ของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าไงก็ฝากมาติดตามนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เฮาส์สามย่านนะครับ ก็ สามารถขึ้นมาได้เลยนะครับ มาที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ขึ้นมาชั้น ห้า เข้ามาที่งานได้เลย จะมีน้องลงทะเบียนอยู่ข้างหน้าก็เข้ามานะครับเอ่อหลังจากนี้ถ้าสมมุติว่าสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะติดตามเพจต่อไปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจเอ่อ MediaCom MUIC Exhibition ขีดนะครับ Mad Media Factory ครับ สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจเลยครับ
หนังชื่ออะไรฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจิรวุฒิชวนประยูนนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทหนัง Host ครับ ผมเล่นเป็นนักแสดงเอง เป็น actor นะครับ ก็ หนังวันนี้ฉายอยู่ที่เฮาส์สามย่านนะครับ แต่ว่าถ้าอยากติดตามหลังจากนี้ก็ติดตามพวกเราได้ที่ ไอ จี host underscore short film นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ใส่แมสใส่แมส
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสุรพลใช่ไหม
ไปแล้ว
โควิดแล้วนะ
ไปโควิดปะเนี่ย โควิดปะเนี่ย
เอาเร็วจะเริ่มยัง
ไอ้บอกมันเพิ่งมันเพิ่งเป็นมันเพิ่งเป็น
ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากเซลฟ์นะคะ
ใช่เซลฟ์เป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับความเจ็บปวดของคนทั้งสามคนที่ไม่เหมือนกัน
อ่าแล้วเราก็เป็น dance performance short film ด้วย
ใช่ การที่คุณดูเรื่องเราเนี่ย คุณจะได้สัมผัสกับความเจ็บปวด ความกลัว และความหวัง เฮ้ย น่าสนใจป่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นการสั้นๆนะเป็นการแสดงของทั้งสามตัวละครแบบว่าเอาเรื่องมา
เออ
match รวมกัน เป็นรูปแบบใหม่ภาพสวยมาก
ใช่ สวยมากแสงสีคือจัดเต็มและไม่มี่คำพูดเลย
ใช ใช
ใช้ท่าทางอธิบายทุกอย่างนะคะ
่ ก็
ดูดูที่นี่ไม่ทันตามดูได้ที่ไหนฮะ
ตามดูได้ที่ Mad Media Factory ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะทุกคน
บ๊ายบาย
ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่ คนคบกันแล้วเหรอ
ต่อให้ฉันจะ ที่ดีกว่า
สามได้แก่
And the winner of third place is
เอ็น เอฟ ที ค่ะ อ่ายินดีด้วยนะคะ
Congratulations.
และต่อมาโปรเจกต์ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ
And the moment we've been waiting for, the project which received the highest vote is
Ken ค่ะ Congratulations
Even if
ยินดีด้วยค่ะ